แม่นะไม่รู้ว่ามันคือกิเลสนะ มันไม่เคยรู้ไม่เคยทำไม่เคยตามดูจิตรู้จิตให้รู้ทันเลยว่าขณะเนี้ยมันกำลังจมอยู่กับอวิชชาไม่เคยรู้เพราะไม่เคยคือเก่งข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ตามดูข้างในแล้วจากวันนั้นเนี่ยพอท่านอาจารย์ท่านคง ท่านคงท่านคงรู้มากกว่า พระธรรมดานะแม่คิดนะเพราะว่าก่อนที่ท่านจะสิ้นสามเดือนก็เรียกแม่ว่าคุณหนูท่านยังเรียกแม่คุณหนูอยู่นะคุณแม่เนี่ยบวชนะอายุจะสามสิบอยู่แล้วนะก็เอา เมคอัพออกมันก็เป็นจิ้งจกซีดๆเลยนะ คือเราเป็นนางแบบเราเป็นพิธีกรในทีวีเราเป็นผู้จัดการ World Cup จับเงินสามวันล้านมันเป็นการทำงานที่ร่าเริงมากเลยจับเงินอากาศอะทำงานโฆษณา ออกทีวีทีก็คนก็ใส่เสื้อตามเราเลยเราใส่ไข่วันนี้ไข่ดูติดพี่สนทางบอกเนี่ยลองใส่เสื้อตัวนี้ออกไปยังไม่ทันจะกลับไปถึงที่ทำงานเลยเสื้อตัวนี้ก็จะขายหมด ทำผมทรงนี้ยังไม่จะกลับไปเลยผมทรงก็เป็นประมาณนี้เลยอะ แต่มันก็ยังหลับตาอยู่กับความสว่างนะเรื่องเหล่านี้ แม่ก็ไม่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ การปฏิบัติมันต้องยังไงแต่มันก็เรียนรู้มากตอนหลังเนี่ย ถ้าอาจารย์ก็บอกว่าบวชทำไมเนี่ยบอกบวชเพื่อที่จะรู้จักตัวเองเจ้าค่ะ ถ้าบอกอยากรู้จักตัวเองก็อย่าเอาจิตไปดูคนอื่นสิ
อืม
เจ๋งไหม
อืม
อยากรู้จักตัวเองก็เอาตามเอา จิตดูจิตตัวเองดิ เออ แม่ก็เริ่มทำ ต่อไปทุกปีแม่ก็ต้องพาท่านเข้าห้อง ไอ ซี ยู พอปีที่สามแม่ก็เตรียมใจแล้วท่านก็เรียกมาพบคุณหนู เนี่ยมีคนมาบอกขายที่ตรงเนี้ยคุณชูชีพศิลปรัตน์ ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อสอนเจ้าค่ะว่าสมบัติเป็นทุกข์แล้วให้ซื้อทำไม ยังเถียงอยู่ยังเหน็บยังเหน็บไอ้ฝูงที่สามเนี่ยเหน็บเยอะ ท่านก็บอกว่ามีปัญญายัง
มีปัญญาหรือยัง
ถ้ามีปัญญาสมบัติไม่เป็นทุกข์
อืม
แม่ก็รู้สึกเลยนะว่าโอ๊ยท่านปฏิบัติให้ดูมีความสุขให้เห็น แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าซื้อทำไมจริง แต่พอสามเดือนท่านมรณภาพในท่าสมาธิ โหแม่นะแบบไม่ต้องร้องไห้เลยแม่รู้แล้วว่าท่านรู้แล้วเพราะถ้าไม่มีที่ตรงนี้เอาไว้ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรเลยนะซื้อเนี่ยเพราะท่านบอกว่ามีปัญญาอย่างสมบัติจะได้ไม่เป็นทุกข์เราก็ซื้อไว้ พอท่านสิ้นเนี่ย แม่ก็รู้สึกเลยว่าท่านต้องอยู่ ในงานของเรา
อืม
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จอาอาสภะซึ่งตอนนั้นเพิ่งได้รับคืนยศ ท่านก็มาเลยนะคะหลวงพ่อใหญ่นะสงสารยังไม่ชีตัวเผือกๆทำอะไรก็ยังไม่เป็นเลยบวชเจ็ดปีแล้ว ท่านก็มาบอกว่าตรงเนี้ยตั้งชื่อยัง
อืม
แม่ก็บอกยังเรียกลาไม้หอมอยู่เลยเจ้าค่ะ
อะไร
อืมไม่รู้จะเรียกอะไร ท่านก็บอกก็ให้มันมีธรรมะอันมั่นคงสิชื่อเสถียรธรรมสถานเลยท่านก็ตั้งเลยเนี่ยเสถียรธรรมสถานก็เดี๋ยวนี้ยี่สิบเจ็ดปีเป็นบ้านของคนทุกคนไปเลย มันถูกยกขึ้นไปเลย ถ้าใจของเรามีความมั่นคงอยู่ได้ทำนะทำอะไรก็ได้ ความโกรธมันก็มาแป๊บแป๊บความเกลียดมันก็มาแป๊บแป๊บไม่ใช่พอเกลียดปุ๊บโกรธปั๊บผูกโกรธได้เร็วอาฆาตแล้วบอกว่าเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะเนี่ยมันก็ไหลออกมาเป็น ใส่มงกุฎอยู่ในนรกทันที ไม่รู้ทัน กิเลส เห็นไหม พอเห็นเขาได้ดี แทนที่จะชื่นชมยินดีในความดีของเขา คนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยแล้วถ้าเผื่อเราเห็นคนนี้เป็นคู่เปรียบและแข่งกับคนนี้พอคนนี้มันได้ดีมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลย เห็นอะไร
<laughs> ตัวอิจฉา
ความเปรียบเทียบมาเลยมีมานะถือตัว พอเขาดีกว่าเราก็คิดว่าเราด้อยกว่าริษยาโผล่เลยขอบตาร้อนแทนที่เขาได้ดีเราจะมีมุทิตาชื่นชมยินดีในเขาไม่อะ พอเขาได้สามีรวยกับเราเราก็เอาสามีเราไปเปรียบเทียบกับเขาว่าทำไมของฉันไม่เหมือนของเธอ นรกมันก็อยู่แถวๆนี้แหละเธอ ฉันจะสอนอะไรเธอล่ะ เปลี่ยนจากใจเธอ เห็นไหม แล้วของแบบนี้มันเปรียบเทียบกันได้ที่ไหนมันกรรมใครกรรมมัน เรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราไม่ได้ทำมาอย่างที่เขาทำเขาได้อะไรที่มันไม่เหมือนอย่างที่เราได้ก็เป็นเพราะมันมีกรรมเป็น กำเนิดต่างกัน มันอยู่ที่ปัจจุบันเราทำกรรมอะไร ขอโทษอดีตก็ไม่ได้ทำปัจจุบันยังไม่ทำอีกอนาคตเธอก็แห้งแน่ล่ะ มันชัดอยู่แล้วอะลูก แค่บวชเด็กหนึ่งคนคุณแม่ได้ทำงานสูงสุด ยังไม่พอนะวันที่ยกยอดฉัตรนะแม่สามารถเอาองค์อริยธารามหาโพธิสัตว์ไปใส่ยอดสุดได้เลย
สา
เธอดูสิไม่มีทางเลยถ้าเราไม่ได้ทำมาก่อนเพราะฉะนั้นแม่จะให้เธอดูการยก ยอดฉัตรอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะถึงเรื่องที่เป็นหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์อย่างการปฏิบัติแล้วนะโอเคนะเอาดู คุณแม่ชวนคนทุกคนมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ทองคำที่ปิดอยู่ในฐาน ของท้องแม่ที่เป็นลูกเนี่ย เด็กผู้หญิงที่บวชเนี่ยลูกปีที่สองเนี่ยค่ะ เมื่อเขากลับจากการอธิษฐานจิตที่คุณยายบอกว่าเราเสียสละทองหนึ่งกิโลไปถวายพ่อเราก่อนเด็กๆก็กลับมาปิดทองที่เหลือสองกิโลในถ้ำ เราก็ปิดไปเรื่อยๆให้มองเห็นพระอริยตารามหาโพธิสัตว์นะคะเราจะรู้จักท่านว่าท่านคือใครโดยที่เบนรู้จักท่านมาก
Tara is uh, called um, the uh, mother of all Buddhas. She's uh, representing um, the wisdom of, um, of all the Buddhas, and um, uh, we believe that she is uh, the mother who's able to liberate us from all our fears, from all the dangers, and to grant all the wishes that we have.
เรามีอีกชิ้นหนึ่งที่เอาไว้ที่เสถียรธรรมสถาน เนี่ยเรายก ขนาดเท่ากันขึ้นไป ในถ้ำที่เราทำถวายแม่เราทุกคน วันที่คุณแม่ยกดอก